โอเคชื่ออะไรครับสุกัสสุกัสโอเคเริ่มเลยครับไลออนโอเคพูดทียนี่เลสแคลอืมฮึสตรอเบอรี่โอเคแอปเปิลกิดชิเกนอืมฮึบัตบัตเตอร์ไฟกิดพิกอืมฮึฟิสฟิชโอเคมังคีอืมฮึสเนกกิด rat หรือ mouse ก็ได้ครับ hippo กรได้ไหมอือฮึเอาใช้อีลูเฟนเหรอ oh no elephant that one elephant หนูรีบเขียนแล้วอย่าเล่น rabbit rabbit okay orange okay cat good panda อือฮึ elephant okay ant ant deer อือฮึ duck good ที่บ้าน good sila. là hử. Okay. Frog. Okay. Mang. Mango. Mango. Mm. Ừ. Orange. Good. Good. bắp eh. No, ram. Lam. Ram. Ram. Bu Bo bote mai. Ừ mm -hmm. Banana. Good. Apple. Ừ. Mm. Kha. Good. dog Okay. Cow. bắp บัฟฟาโลบัฟฟาโลอืมฮึฮาวด์คืทูนอืมฮึเบิร์ดใช่สัตวัตโอเคมาเอา